โอ๊ย
โอ้โหแม่ปูเป้
โอ๊ย
ขนอะไรมาครับเนี่ย
โอ๊ยของเซอร์ไพรส์
กล่องเบลเลอร์เลยนี่
โอ๊ย
มีกี่กล่องเนี่ยหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่อง
ทั้งหมดนี้คือ Squishmallows
ตุ๊กตาที่เขากำลังฮิตกันเนี่ยนะ
เขาฮิตกันมากแล้วที่สำคัญเฌอแตมชอบมาก
ไปที่ไหนเจอไม่ได้เห็นต้องซื้อนี่แม่ปูเป้เหมายกโหลมาครับเนี่ย
นี่นะคะทั้งสองกล่องนี้นะ Squishmallows เต็มเต็มกล่องนี้คือกล่องที่มีอยู่แล้ว
แล้วขนมาทำอะไรเยอะแยะครับ
ก็ Squishmallows อ่ะเป็นของโปรดเฌอแตมเลยไม่ใช่ว่าไปที่ไหนก็ซื้อนะที่ที่ไม่ไปก็ไปเพื่อจะซื้อตัวนี้นะคะไปถึงท็อปพระรามสองอ่ะท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆอ่ะเพื่อไปซื้อตัวนี้มานะคะตัวนี้เป็นน้องหอยที่อยู่ในกระดองปูหรือปูที่อยู่ในกระดองหอยนี่แหละ
โอ้สควิซเมลโล่นี่จะเป็นตุ๊กตาแปลกๆน่ารักน่ารักที่ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร
ถูกเขาจะมีความผสมอ่ะคืออย่างตัวเนี้ยเขาดูเหมือนกระต่ายแต่ตัวนี้เขาใส่ของได้เหมือนจิงโจ้
เออ อ๋อเป็นสัตว์ผสม
ใช่แล้วที่สำคัญสุดๆคือเขานุ่มมากเขาบอกว่าเนื้อสัมผัสอะเหมือนมัชเมลโล่ซึ่งก็นุ่มจริงค่ะแต่ละตัวเขามีชื่อด้วยนะอย่างน้องคนนี้ชื่อน้องควินนะคะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เราไปกันถึงไอคอนสยามตัวนี้คือน้องเยติเยติก็คือปีศาจ
หิมะ
ปีศาจหิมะอ่ะปีศาจในนิทานอะไรอย่างเงี้ยฉันแตมชอบมากนะคะได้น้องเยติมาแล้วก็ในนี้ห้าตัวเนี้ยทางคิดโดบริษัทที่นำ
เออ
Squishmallows เข้ามานะคะส่งให้เฌอแตมอันนี้คือน้องปลากระเบน
น่ารักนะตัวนี้
กระปุกลุกน่ารักน่ารัก
แล้วขนมาทำอะไรเยอะแยะเลยครับวันนี้
ทางคิดโดส่งมาให้เฌอแตมอีกแล้วสองกล่องใหญ่ๆแล้วเฌอแตมไปโรงเรียนเป็นวันเปิดเทอมวันแรกค่ะแม่ก็เลยจะเซอร์ไพรส์ด้วยการที่เดี๋ยวแม่จะจัดให้ห้องเนี้ยเต็มไปด้วย
อืม
Squishmallows แล้วแบบเฌอแตมเปิดประตูกลับบ้านมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการเปิดเทอมวันแรกใช่ไหมเปิดเข้ามาแล้วก็กรี๊ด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 ดีใจ
โอ้จะได้ชื่นใจวันนี้ไปเรียนวันแรกคงเครียด
ใช่ ใช่
หลังจากที่ปิดเทอมมานานไงไปเรียนวันแรกเมื่อเช้าหน้าหงอย
นาน ไม่ยิ้มเลย
เออเดี๋ยวกลับมาบ้านจะได้แบบว่าโอ้โหแม่เอาสควิซเมลโล่มาให้เฌอแตมเพียบเลยโอ้นี่แกะกันสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
มาดูดีกว่าอยากรู้แล้วอะว่าข้างในนี้เป็นยังไงว้าว อะไรกันเนี่ย
โอ้โห
หม้อกระทะจานหรืออะไร
ใหญ่ครับกล่องเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โอ้ยน่ารัก
ตัวอะไร นกเพนกวิน
เพนกวินเลยโยปลาวาฬเมา น้องปลาวาฬ
หรือปลาฉลาม
โยตัวอะไร
นี่มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
บุงดึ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 งแต่อ้วนกระปุกลุกเหมือนปลาวาฬแล้วก็ใส่หมวกกัปตันเรือนะ
เออน่ารักดีอ่ะ
ตัวนี้ชื่อว่า Summer Summer น้องคนนี้นะคะคนเดียวนั่งมาเต็มเต็มกล่องดูสิกล่องนี้จะมีอะไรอ้า ว้าว
โอ้ยังอยู่ในถุงเลย
อุ้ย เยอะแยะเลยกล่องเนี้ย
เฌอแตมต้องเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ
ครั้งนี้เยอะสุดๆอันนี้แม่เจอพร้อมกับวันที่เฌอแตมไปซื้อน้องเยติแม่อยากได้แต่เฌอแตมเขาเลือกเยตินี่แม่ได้แล้วน้องคนนี้นะคะคือบะหมี่ถ้วย
อ๋อ ฮะ
เดี๋ยวแม่แกะก่อน
อ๋อเป็นราเมงเหรอชื่อน้องราเมงแน่เลยตัวเนี้ย อุ้ยแบนเชียว
เดี๋ยวสักพักเขาก็จะบวมค่ะเข้ามาในถุงสุญญากาศนะคะ
<laughs> อ๋อบวมได้
อ่า บวมได้ น้องคนนี้นะคะมีชื่อว่าโอเดียนเขาคือโอเด้งไม่ก็อุด้ง
เออใช่ใช่ใช่
โยคืออะไรอ่ะเขามีแซ่บนะเขามีพริก
เป็นสาวแซ่บไง
เออแล้วเขามีตะเกียบนะมีตะเกียบสองอัน
เฮ้ยนี่ตะเกียบอันเนี้ยเออสาว
ตะเกียบแหละโยนึกว่าเป็นไฟแล้วเสียบอยู่ในบะหมี่อ่ะเฮ้ยน่ารักน่ารักมากนี่เอ้ยเยติของเฌอแตมมีลูกแล้ว
เออ เยติจิ๋ว
เอ้ยน่ารัก วิน่ารักมากเลยอ่ะตัวนี้เป็นพวงกุญแจค่ะเขาจะชื่อเดียวกันหรือเปล่าอ่ะเขาชื่อโจแอลเนี่ยเฌอแตมก็ไม่ตัดแท็กนะอ๋อชื่อเดียวกันโจแอลมาดูตัวต่อไปอุ้ยอุ้ยโย เขาไม่ใช่หมูธรรมดานะ
เขาเป็นหมูเทวดา
เขาเป็นนางฟ้าหมู พับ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 อุ้ย
ปีก น้อยเหลือเกิน
น่ารักตัวนี้นะคะชื่อว่าพี่ตีโอ้ยน่ารักตัวนี้เป็นของแม่แล้วกันนะนางฟ้าหมูเนี่ยนี่ตัวนี้เฌอแตมชอบมากค่ะเห็นแล้วกรี๊ด
อ๋อ ทำไมรู้ว่าชอบมากอ่ะ
ก็เคยไปเจอกันที่ร้านแต่เราไม่ได้ซื้อให้ให้เลือกตัวเดียวเขาเลือกเยติมาตัวนี้เอาแล้วโยงงปะล่ะเขาอะเหมือนนกแต่เขาก็อ้วนเขาเหมือนเป็นเพนกวินที่ผสมนกนะละวานะเขาชื่อว่าอาบิลิเน่ตัวนี้นางชอบอยู่แล้วเนี่ยถูกใจเฌอแตมแน่นอนอะ
อืม โหเพียบเลยอะในกล่อง
ยังไม่หมดเลยอะตัวอะไรอีกละ หัวไชเท้า เนี่ยความนุ่มความสัมผัสของเขาอะ
เออเออสัมผัสนุ่มๆอืมนุ่มจริงนุ่มจริง
สัมผัสแบบมาร์ชเมลโล่จริงๆค่ะ ตัวนี้ ชื่อว่า
จี้ลี่
จิลี่
หอยจี้ลี่
ต่อไปตัวนี้อุ้ยตัวนี้มีเบอร์ด้วย number one ตัวนี้นะคะชื่อว่าอาชีตัวนี้เป็นนักวิ่ง โย
รู้ได้ไง
ก็เขาใส่เสื้อมี number one แล้วก็คำนี้มันคล้ายๆกับคำที่แปลว่านักกีฬา
อ๋อเขาเป็นนักกีฬาเขาอาจจะเป็นนักบาสหรือนักกีฬาอะไรก็ได้
เออเป็นนักกีฬาเออ ดงเด็ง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 ตัวนี้หน้าตาเหมือนสัตว์อะไรบางอย่างอะอยู่ในน้ำใช่ปะ
เออ เออเออเออใช่ใช่นึกออกนึกออกนึกออก
มันอยู่ในน้ำใช่ปะเป็นสัตว์น้ำเป็นอยู่ในทะเลบางอย่างอะ
ใช่ตัวนี้อยู่ในน้ำ เออ
ตัวนี้อะไรอะ ตัวอะไรอะคือว่า
อืม
Squishmallows เขามี season ด้วยนะว่าแบบ season นี้จะเป็นหน้าตาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่เขาฮิตกันอะเขาก็จะไปตามหาเก็บให้ได้ครบทั้ง
อืม
season นะ
อืม
นี่เราหยิบมานี่เรา season สัตว์น้ำหรือเปล่าอันนี้นะคะตัวเป็นปลาอีกแล้วโย ทำผมทรง mohawk ชื่อลูเซียเน่แต่แม่ว่าตัวเนี้ยควรอยู่อันเนี้ยหน้าตาเหมือนลูกชิ้นเลยอันเนี้ย
เออจริง เข้ากันดี
ยังค่ะยังค่ะยังไม่หมดวินี่น่ารักอันนี้น่าจะเป็นของโยนะอันนี้ดูแมนแมนปะ metallic metallic แต่ก็ยังนุ่มเหมือนกันนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขนปุยปุยฟูฟูตัวนี้เหมือนอารมณ์น่าจะมาจากกิ้งก่านะเราว่าควรจะชื่อแบบอ้าวนึกว่าจะชื่อกิ้งก่าอะไรเงี้ยชื่ออาเรียล่ายังไม่หมดตัวนี้น่ารักมาก
หมู
หมูหรือแรดเอ้ยไม่ใช่หมูหรือยูนิคอร์นเขามีนอ
เออ
เขามีเขาไม่ใช่เนาะเขามีเขาเป็นยูนิคอร์นนะคะเป็นหมูยูนิคอร์นอ๋อเขาใส่หูฟังด้วยตัวนี้มีชื่อว่าโลล่าแล้วก็ตัวสุดท้ายสำหรับกล่องนี้นะคะเป็นพวงกุญแจอีกแล้วตัวนี้เป็นอะไร
ปลาหมึก
เหมือนปลาหมึกตอนแรก
เฮ้ยหรือแมงกะพรุน
ตัวเหมือนปลาหมึกแต่เส้นข้างล่างเหมือนแมงกะพรุนไง
เออ
เขาชื่อว่าคริสตาแม่จะให้ดูมันมีตัวพิเศษอันนี้
ขอเฌอแตมสักตัวได้ไหม
โหฉันแต่ไม่ให้หรอกโยเรานี่จะเอาสักตัวไหนไม่ให้เราเลยตัวนี้สตรอเบอรี่ซึ่งเขาแปลงร่างได้
ว้าว
โบ๊ะเป็นสมูทตี้สตรอเบอรี่
เออน่ารักดี
คนนี้นะคะเขาเป็นสิงโตเขาก็แปลงร่างได้ชุบ เป็นช้าง
โอ้น่ารักชะมัด
เขาก็มีสองชื่อนะคือสองคนในตัวเดียวไง Leonard and Cheris น้ำสมูทตี้เมื่อกี้ก็ชื่อว่าสกาเลตกับซินนามอน
แล้วลื้อออกมาเยอะแยะนี่ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะจัดให้เข้าที่เข้าทางแล้วก็เตรียมพร้อมให้เฌอแตมมาเซอร์ไพรส์ เสร็จแล้วเราเอาเฌอแตมมาไว้ตรงนี้เลยก็คือเป็นสควิซเมลโล่อยู่กับเฌอแตมนะคะอันนี้เป็นที่นั่งของน้องบะหมี่แม่ให้คนนี้เป็นลูกชิ้นส่วนคนนี้ให้มาอยู่ด้วยเพราะว่าดูแนวเหมือนลูกชิ้นปลาเหมือนกันกลมๆแล้วก็กินบะหมี่เสร็จแล้วกินสมูทตี้ส่วนทางนี้นะคะครอบครัวเยติอยู่ตรงนี้นี่มีแม่แล้วมีลูกแล้วก็เลยให้มีพ่อด้วยตรงนี้เป็นครอบครัวเยติ
พอตัวเล็กลูกก็เลยออกมาตัวเล็ก
ใช่ส่วนตรงนี้นะคะเราก็ให้ปลากับปลาอยู่แม่จะให้เขาเป็นแฟนกันชอบกินหัวไชเท้าปลาหมึกอยู่ตรงนี้มีน้องสิงโตเป็นเพื่อนปลาหมึกนะคะแล้วก็เอาตัวเล็กๆมาวางแซมๆเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ไปรับเฌอแตมแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง เฌอแตมมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเปิดให้เฌอแตมเข้าบ้าน เฌอแตม
อะไรเหรอแม่
หลับตาแล้วค่อยๆเดินเข้ามา ตานะเอ้ยอย่าเพิ่งลืมตาอยู่ตรงนี้ หนึ่งสองสามลืมตา
โอ้ my god
เป็นไง
สวยมากเลยค่ะ แม่ได้มาจากไหนหรอ
ชอบไหม
ชอบมากค่ะ
ว้ายนั่งทับตัวเองแล้วเนี่ยชอบอันไหนที่สุด
อืม ตัวนี้ค่ะ
แม่ว่าแล้วฉันแต่ว่าชอบตัวดีที่สุด
อุ๊ย เยติมีลูกด้วย
ถูกใจเปล่า
ถูกใจค่ะ Squishmallow เยอะมากเลย มันชอบอันนี้มากสุดดีกว่า ฉันคิดว่าอันนี้คนให้พ่อ พ่อเขาบ่นอยากกินบะหมี่ทุกวัน
อันนี้คืออะไร
พริกค่ะ
อันนี้คืออะไรคะสองอัน
ตะเกียบ
<laughs> ตลกเนาะ
และตอนนี้ก็ใหญ่และกดง่ายด้วย
Squishmallows นะคะที่ร้าน Kiddoland มีเยอะมากๆเลยนะแล้วร้าน Kiddoland มีหลายสาขาด้วยนะคะแล้วก็มีในห้างด้วยถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันอีกนะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ